หล่อมาก น่ารักมากมาหากัน ไม่ได้เจอตั้งหลายวันคิดถึงกันไหมครับ คิดถึงเหมือนกัน อ้าว ทำไมอ่ะ มันคิดถึงจริงๆนะเนี่ย
นี่เลยเอาเป็นการทักทายด้วยความคิดถึงนะคะ ใจฟูกันเลยทีเดียวค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่คำถามเลยแล้วกันนะคะเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
ครับผม
เห็นคุณฟอสไปทำงานที่ต่างประเทศการในการถ่ายทำให้กับแฟนๆได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
บรรยากาศนะครับ มันเหมือนแบบ feel แบบเราจับปูใส่กระด้งอ่ะ เออจริงๆนะเพราะคนมันเยอะมากเลยครับเราไปถ่ายกันทีแบบ10 คนก็สนุกดีเลยครับ ใช่ผมก็ไม่เคยแบบได้ลองบทบาทเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพิธีกรฝึกหัดละกันก็สนุกดีแล้วก็ยังมีอะไรที่แบบว่าต้องเรียนรู้อีกเยอะใช่แต่ว่าฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับผมคอนเทนต์สร้างได้ด้วยผมเองนะครับ
โอ้โห ต้องรีบไปแอบติดตามกันแล้วนะคะไหนๆเราก็มีโอกาสได้คุยกับคุณฟอสแล้วนะคะ ถ้าจะไม่พูดถึงผลงานที่ผ่านมาไม่ได้เลยค่ะ คุณฟอสชอบตัวละครตัวไหนแล้วก็จากเรื่องอะไรมากที่สุดเพราะอะไรคะ
หมายถึงว่าไอ้ที่ผมเคยเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้า
บทบาทไหน
อืม
ในเรื่องไหน
ถ้าชอบที่สุดก็ไม่มีจริงๆนะเพราะว่าเราก็ชอบทุกบทที่แบบเราได้เล่นแหละเพราะว่าแต่ละตัวละครก็เหมือนแบบพอเราได้ไปเป็นเขาอยู่ช่วงหนึ่งมันก็เหมือนทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างก็ซึมๆมาครับผมแต่ว่าถ้าชอบที่สุดนะตอนนี้ก็เพิ่งผ่านไปก็เป็นท็อปนี่แหละใน Only Friends
นะคะอ่ะแล้วบทบาทไหนนะคะที่อยากเล่นบ้างคะแล้วก็อยากจะลองรับบทบาท
บทบาทที่อยากลองเล่นอะไรครับ เล่นเป็นตำรวจจับใครอะครับ
เป็นผู้ร้ายได้ไหมคะได้ยังไง
จับโจรหรือจับบุ๊ก บุ๊กเป็นโจรดีไหม แบบหยุดอย่างนี้เหรอ บทที่อยากเล่นเหรอครับเอาจริงก็มีอยู่สองบทที่อยากเล่นคือผมอะไรอะขำอะไรอีกอะ อยากเล่นเป็นแฝดอยากเล่นเป็นแฝด
เป็นฝาแฝดแบบ twin เลยร่างหนึ่งร่างสอง
ใช่ครับแล้วก็อีกบทบาทหนึ่งที่อยากเล่นก็คืออยากเล่นเป็นแบบเป็นเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ย อยากแบบอยู่ในวังอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากแบบเป็นคุณชายอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า
เป็น
เราเล่นเป็นแบบว่าลูกเจ้าของมหาลัยมาแล้วรวยมากถูกไหม เล่นเป็นท็อปก็เป็นอสังหาหนุ่มไฟแรง ฮะ
เจ้าของโรงแรม
เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ อ๋อเหรอ อ๋อเรื่องนั้นเราฐานะปานกลาง ลืมใช่ใช่อยากเล่นเป็นเจ้าชายอะไรอย่างงี้
ค่ะ ยังไงก็ลองติดตามกันได้ว่าบทบาทต่อไปของคุณฟอสจะเป็นบทบาทอะไรนะคะ
ครับผม
และนี่เดี๋ยวเรามาค่ะท่านที่สองเตรียมตัวเลยนะคะและท่านที่สองคุณอรนรีวัฒนากูลค่ะ เป็นท่าที่ cute น่ารักมากเลยนะคะ ท่านที่สองค่ะ คุณออนนารีนะคะ วัฒนกูลค่ะ เรียนเชิญค่ะ ท่านที่สามนะคะ คุณแอนนี่ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และผู้โชคดี lucky fan ท่านที่ 5 คุณนันพัฒน์เพชรไม้เรียนเชิญเลยค่ะ และท่านต่อไปนะคะ คุณพี่อารินนะคะ standby รอเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนเชิญคุณพี่อารินเลยค่ะ และท่านที่ 7 นะคะ คุณปาริชาตินะคะ standby รอแล้วนะคะ และภาพนี้จะเป็นภาพความประทับใจนะคะเรียกได้ว่าเป็นภาพเดียวในโลกเลยมีพ็อปด้วยนะคะ ท่านที่ 8 ค่ะ คุณจิดาภาชลามาศค่ะ ท่านที่ 9 คุณกสินะคะ ท่านที่ 9 คุณกสินะคะ
2024 ใช่ครับผมแล้วก็มี School Ranger นะครับเป็นบทใหม่เลยแล้วก็ฟอสบุ๊กโชว์เรียวนะครับ Special EP ก็รอติดตามนะครับผม ส่วน ซีรีส์นะครับปีนี้ก็รอไปก่อนนะครับผม <laughs> Only Friends fan meet มีสิครับผมก็รอ Official ละกัน
อืม
ที่ไทยมีไหมครับพี่ โอเคโอเคอะไรนะ Official โอเคครับเดี๋ยวรอ Official แล้วกันผมไม่รู้นะผมไม่รู้จริงๆใช่
ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะคะ และในโอกาสทำหัวใจกับคนข้างๆได้ใครมาคนเดียวก็ทำหัวใจที่แก้มได้พร้อมนะคะ 1 2 3ด้านหน้าโยกค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ และก็ต้องขอขอบพระคุณตัวท็อปนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ และตอนนี้ขออนุญาตให้คุณฟอสนะคะลงมาเซ็นลายเซ็นที่รูปของหลักถ่ายที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้ได้ที่บูธของแพนทีนนะคะพร้อมลายเซ็นของคุณฟอสด้วยขอแสดงความยินดีด้วยและโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้ยังอยู่กับทุกท่านที่คุณมากค่ะ และตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของเปิ้ลเปิ้ลแล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในโอกาสหน้าฝากกิจกรรมสุดพิเศษด้วยนะคะ Top of Beauty สวยคุ้มแบบตัวท็อปนะคะ สวัสดีค่ะ